คือเราต้องยึดหลักว่าเด็กเนี่ยคือลูกหลานเรา แล้วเป็นคุณเขาเรียกว่าคุณค่าสำคัญที่สุดเลยของสังคมเนาะเพราะเด็กเนี่ยคืออนาคตตัวจริง เพราะฉะนั้นเด็กต้องได้รับการเติบโตตั้งแต่อยู่ในท้อง ร่างกายแข็งแรง จิตใจดี อารมณ์ดี สติปัญญาพัฒนาสมอง เพราะฉะนั้นสังคมที่ดีควรจะต้องดูแลเด็กตั้งแต่ทันทีที่เขาเริ่มเกิดในท้อง อันนี้คือหลักการที่เราพยายามจะนำเสนอบอกว่าช่วยกลับมาปิดช่องว่างอันนี้ คือต้องทั่วหน้าเด็กต้องได้รับการดูแลทั่วหน้า ซึ่งมีสองประเด็นใช่ไหมคะ อันนึงก็เงินอุดหนุน อันที่สองเนี่ยสำคัญมากยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่าเด็กทุกคนต้องอยู่ในสายตาชุมชนสังคม ได้รับโอกาสการเรียนรู้ เราต้องไม่ทิ้งเด็กคนไหนไว้เลย เด็กทุกคนจะต้องได้รับการดูแลทั้งเงินอุดหนุน ทั้งศูนย์ที่เข้าไปเรียนรู้ตั้งแต่หกเดือน ส่วนอันนั้นตั้งแต่ท้องนะคะ เงินอุดหนุน แต่ว่าเด็กเล็กเนี่ยขอให้เข้าศูนย์เรียนรู้ได้ตั้งแต่หกเดือน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก ต้องต้องมีนโยบายของพรรคการเมืองของรัฐบาล ไปถามข้างบ้านเราก็ได้ ถามครอบครัวทุกคนน่ะ ไม่มีใครเลี้ยงลูกได้หกร้อยบาท เด็กจำเป็นอย่างน้อยที่สุดก็ต้อง สามพัน ขึ้นไป ต้องทั่วหน้าตั้งแต่ท้องแล้วก็ขอ สามพัน ส่วนที่สองคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ขอให้ทั่วถึงขยายอายุให้ต่ำลง และขณะเดียวกันก็ดูแลครูพี่เลี้ยงเด็ก ให้เขามีสวัสดิการค่าตอบแทน และให้เขาสามารถดูแลเด็กนอกเวลาราชการได้